สวัสดีครับ เอฟ ซี สายบุญทั้งหลายนะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับหรือเพิ่งจะเข้ามารับชมกันก็ดีเอาวันนี้ตาสิทธิ์มาตามสัญญาก็คือมีวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ เริ่มจากสเต็ปแรกกันก่อนเลยนะครับที่จะแนะนำวันนี้สำหรับท่านใดที่ มีโอกาสไปร่วมทำบุญกับองค์หลวงปู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลา แล้ว สิ่งแรกที่ท่านจะน่าจะได้ทุกๆคนก็คือ หลังจากทำบุญเสร็จแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนแจกนั่นคือสายสิญจน์จากธรรมอุทยานซึ่งผ่านการเข้าพิธีบ้างอธิษฐานจิตบ้างจากองค์หลวงปู่มหาศิลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เอาไปติดตัวได้ เป็นสิริมงคลเลี่ยมคอให้เด็กๆหรือเราผู้ใหญ่เองก็ ติดตัวก็ดีใส่ กันน้ำไว้อะไร ได้ทั้งนั้นแหละครับแล้วแต่คุณนะแล้วแต่ถนัดเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องซื้อ เนี่ย แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าจะมีแจกทุกงวดหรือเปล่านะครับบางงวดอาจจะมีบางงวดอาจจะไม่ได้มีนะครับ อันนี้ก็จะแจกของผมก็จะได้มาพร้อมกันกับสายสิญจน์เลยนะครับเป็นรูปหลวงปู่ศิลา นะครับสิริจันโทจากที่นั่นโดยตรงเลยนะครับเพราะว่า มีผู้ใจบุญนำไปให้หลวงปู่แจกด้านหลังก็จะเป็น มีคาถาบูชาให้พร้อมนะครับก็เป็นบทที่เราคุ้นเคยทั่วไปนะครับสำหรับ สายหลวงปู่ศิลาก็จะน่าจะรู้จักกันดีนะครับไอ้มะอาอุพวกนี้อะไรล่ะ มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาเนี่ยพาหุสุริยังจันทังบมุจจสุเนี่ย ก็คือขอนอบน้อมนี่มีคำแปลให้ด้วยนะฮะเนี่ยถ้าท่านได้ อันนี้ไปก็นี่คือวัตถุมงคลฟรีนะครับท่านอาจจะไปเคลือบแข็ง อ่าก็ได้เอาใส่กระเป๋าสตุ้งสตังก็ได้แต่ถ้าท่านใส่กระเป๋าสตังต้องระวังนะนี่คือรูปพระอริยเจ้าเพราะฉะนั้น ถ้าใครเหน็บกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ต่ำกว่าเอวนี่ให้ระวังนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นการปรามาสพระรัตนตรัยนะครับ ถ้าใครมีกระเป๋าสะพายกระเป๋าถือนะครับใส่กระเป๋าตังค์แล้วไว้เหนือ เอาไว้สูงๆที่สุดอ่ะดีแล้วส่วนตัวของตาสิทธิ์กระเป๋าตาสิทธิ์จะเป็น เอาไว้สูงอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นกระเป๋าสะพายเฉียงสะพายอะไรซึ่งใส่ผ้าเครื่องเป็นเรื่องปกตินะครับก็เลยใส่ได้ นะหรือท่านใดอาจจะไปจ้างเขาอัดเลี่ยมกันน้ำเจาะรู นะฮะแล้วก็ห้อยคอ ใส่กับ สายบัตรพนักงานก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับด้านหลังเราก็เอา สายสิญจน์เลี่ยมไว้ด้วยกันเลยนะครับเพราะสายสิญจน์คิดว่าน่าจะแจกอยู่แล้วแต่รูปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้ทุกครั้งหรือเปล่าเนาะ แล้วทีนี้ นะครับเดี๋ยวมา แนะนำวิธีการบูชาที่ถูกต้องให้ทั้ง วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาก็ดี หรือไม่มีก็ได้ นะครับมีก็ดีไม่มีก็ได้ขอเพียงเรามีรูปหลวงปู่ศิลาเอาจากนงจากเน็ตก็ได้หรือว่าอะไรมันมันมันได้ทั้งนั้นเลยครับพระอริยเจ้าผู้ มีญาณวิเศษขนาดนี้แล้วองค์ท่านรับรู้อยู่แล้วนะครับ ข้อแนะนำที่ดีที่สุดก็เลยก็คือถ้าเราอยากขอบารมีท่านช่วยเหลือนะครับเวลาท่านทำบุญทำทานเนี่ย ให้ บุญกุศลบารมีของเราเนี่ย ถวายเป็นสังฆบูชาให้องค์หลวงปู่มหาศิลาท่านด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมบุญเชื่อมวาสนาคือองค์ท่านน่ะ บารมีท่านสูงอยู่แล้วแหละถามว่าไอเราบุญนิดเดียวไปเชื่อมท่านได้ได้ครับเป็นการ เขาเรียกว่าให้เปิดสะพานบุญสัมพันธ์กันก่อนนะครับวิธีนี้ใช้ได้กับทุกเกจิคณาจารย์นะครับเกจิไหนที่เรานับถือใช้ได้หมดนะครับเพื่อให้มันเกิดสายสัมพันธ์กันยกเว้นนะครับบางท่านอาจบอกเฮ้ย ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาไม่เคยทำบุญทำไมยังฝันถึง แสดงว่าในอดีตชาติมาเนี่ยท่านต้องเคยมีบุญสัมพันธ์กับองค์หลวงปู่มาก่อนสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยนะครับเราต้องเปิดสะพานตรงนี้กันซะก่อนเพื่อให้มันเกิดบุญสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือเราต้องเป็นผู้ให้สะก่อนนะครับแล้วแล้วค่อยลองขอ ไม่ใช่อยู่ๆอุ้ยหลวงปู่ช่วยอีฉันหน่อย <laughs> อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง บางทีลงทุนข้าวขันเดียวเลยขอรางวัลที่หนึ่งเลยนะถวายหลวงปู่ไปสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทมันจะเอารางวัลที่หนึ่งเลยอันนี้มันก็ อ่ะ ใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับลงทุนน้อยจะแต่จะเอากำไรสักขนาดนั้นคุณก็คิดเอาเอง ถ้าคุณได้จริงก็แสดงว่าบุญเก่าของคุณมันส่งผล อ่าเองนั่นแหละครับนะเออจะว่าหลวงปู่ช่วยก็ได้หรือว่าจะเป็นบุญของคุณเองถึงโอกาสมันจะได้ยังไงมันก็ได้นะคนเรานะแต่ อ่า สิ่งที่เหนือกว่าวัตถุมงคลใดๆนั่นคือคำที่หลวงปู่สอนไว้นั่นคือง่ายๆเลยครับ มันหามันทำมันทานอันนี้คนมองข้ามกันหมดเลย นะมันหาหาอะไรครับ ต่อให้ไม่มีวัตถุมงคลหลวงปู่ไม่มีเหนือเหนือดวงไม่มีรุ่นนั้นรุ่นนี้นะคนเราถ้ามันมั่นหาหาอะไรหาสิ่งดีๆใส่ตัวหางานหาการดีๆทำหาอาชีพสุจริตทำนะด้วยความถูกต้องความขยันหมั่นเพียร อันเนี้ยคือหนึ่ง มั่นทำทำสิ่งดีทำอะไรก็ได้ที่มัน มันเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละอย่าไปทำร้ายตัวเองและผู้อื่นเป็นใช้ได้นะครับ อ่า มั่นทานนะครับ มั่นทานนี่อันนี้แน่นอนครับถ้าใครมีเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ทานกับสัตว์ได้ทานกับคนได้ตักบาตรทำบุญอันนี้เขาเรียกทำทานทั้งนั้นเลยครับนะครั้งหนึ่งเคยมีขอทานนะครับ ถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเหตุไฉนข้าพระพุทธเจ้านี่เกิดมาจนเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์บอกในอดีตชาติเธอไม่เคยทำทานเลยจนมากระทั่งถึงปัจจุบันเธอก็ไม่ได้ทำทานอีกนะครับ อ่าเราขอทานบอกเราจะให้ข้าพระพุทธเจ้าทำทานวิธีไหนแล้วพระพุทธเจ้าก็ยังขอทานเขากินอยู่เลย พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็เลยตรัสว่า ดูก่อนท่าน ทั้งหลายนะครับ ถึงเธอจะไม่มีทรัพย์สินเธอสามารถทำทานได้โดยวิธีง่ายๆนะครับ เธอมีสายตานะครับใช้สายตามองสอดส่องว่าใครต้องการความช่วยเหลือ มองเขาด้วยความห่วงใยความเมตตาปราณีไม่ใช่ไปมองหน้าหาเรื่องมองหน้าด่าแม่เขานะครับเธอมีร่างกายใช้ร่างกายของเธอเนี่ย นะที่มันมีแรงมีเลี้ยวนะครับช่วยเหลือเขาคนไหนเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นทานอย่างหนึ่งง่ายๆไม่ต้องเสียทรัพย์เสียสตางค์ นะครับมีปากนะฮะสามารถ ทำทานโดยการพูดจาสิ่งที่ดีๆให้กำลังใจเขาให้รอยยิ้ม นะ คืออย่าไปพูดให้ร้ายป้ายสีใครให้สิ่งที่ดีๆนะครับเนี่ยมันทำทานได้ง่ายๆหลายอย่างจริงๆแล้วมีวิธีเยอะแยะไปนะฮะ อ่าเนี่ยมันหามันทำมันทานอันเนี้ยพลิกชีวิตได้จริงนะครับ นะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆอ่าวันนี้เอาสเต็ปที่หนึ่งก่อนสวัสดีครับ